รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราขอเปิดตัวพิธีกรคนใหม่ของเราครับเบบีนาตาชา วันนี้นะครับเบบีนาตาชาจะเป็นหัวหน้าแก๊งหนีเที่ยวกันครับก็จะขอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ Pier39 ที่ San Francisco ครับ จะพาไปดูสัตว์ที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่กันที่สำคัญพิธีกรตัวน้อยของเรานะครับจะซนและก็จะอ้อนเก่งแค่ไหนต้องติดตามหนีเที่ยวกันวันนี้นะครับตอนนี้นะครับขอเติมพลังให้เบบีกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ขอเป็นหัวหน้าทัวร์วันนี้นะคะ ให้สัตว์ แต่ว่าอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดูอย่าง
ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยที่เราจะพูดอยู่คำเดียว น่ารักจังเลย
เอ้ยโอ้ย
แบบนี้เหรอ
ตื่นเต้น
ยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับก็รายการหนีเที่ยวกันขอต้อนรับพิธีกรคนใหม่ล่าสุดของเรานะครับเบบี้นาตาชา
สวัสดีค่ะ เบบีนาตาชาวัย9 เดือนขอเป็นหัวหน้าทัวร์วันนี้นะคะ
ครับซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเป็นเทปพิเศษของหนีเที่ยวกันนะฮะช่วงเวลา 9 โมงเช้าของเรา
ใช่
เนี่ยนะครับพาคุณผู้ชมมาที่โปรดของคุณแม่นาตาลีที่นี่คือที่ไหนน้องลีเล่าสิคะคืออะไร
Pier39 นะคะ Fisherman Wharf นะคะ อยู่ใน San Francisco นะคะ เป็นที่ที่ลิชอบมาก ตั้งแต่แบบเด็กที่เคยมาจะมากี่ครั้งก็ต้องแวะมาที่นี่นะคะ เพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นกันในภาพแหละ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีโอกาสพาน้องนาตาชามาซานฟรานนะคะ ก็เลยต้องพามาแวะที่โปรดใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
หมายถึงไม่เคยมาซานฟรานโดยที่ไม่ได้มาที่นี่
ใช
เพราะว่าไม่งั้นก็คือลีก็ไม่ยอม
่ <laughs> แล้วก็เราจะได้เจอสัตว์ด้วยไงนาตาชาจะได้เจอสัตว์ใกล้ชิดจากธรรมชาติที่เขาอยู่ตามแหล่งธรรมชาติเลยนะ
ซึ่งสัตว์ตัวนั้น เดี๋ยวก่อนสัตว์ตัวนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกเผื่อบอกวิธีก็สามารถบอกแบบพวกแท็กซี่หรือ Uber ว่ามาที่นี่เลยครับนี่ Pier39 หรือจอดรถตามนี้เดี๋ยวตัดภาพให้ดูเรียกแท็กซี่หรือว่า Uber มาลง directly ได้เลยนะฮะข้างหน้าหรือจอดรถก็อยู่ใกล้สุดก็คือนี่เลย Public Parking ชั่วโมงละ $10 นะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเราไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็จะปั๊มได้สัก2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ต้องกินเท่าไหร่นะ กลับมาแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเราพร้อมจะเข้าไปข้างในกันยัง
พร้อมมาก
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ถึงขนาดมีข้างในนะคือมันไม่ต้องมีการซื้อตั๋วใดๆทั้งสิ้นแค่เดินชิลๆนะครับใครอยากเล่นอะไรก็เล่นใครอยากกินอะไรก็กิน
คือ มันเป็นเวิร์กอะค่ะ มีของกิน มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะ หมายความว่ามี shop เล็กๆ มีวิวจากธรรมชาติเอ้ยหรือว่าเราไปดูกันดีกว่า
ไป
ไปค่ะ
ชากำลังตื่นเต้นอยู่นะคะตอนนี้
โอ้โห กำลังพยายามสู้แดดอยู่ด้วยนะคะ
จะบอกว่าเพิ่งกินข้าวมา แต่พอมาถึงแล้วหิวแล้ว
ใช่
ที่นี่เนี่ยที่ปกติเราชอบกินกันคือฮอทดอกซึ่งปิด ไม่รู้ปิดเพราะว่าคนน้อยหรือปิดเพราะว่ายังไม่เปิด ต้องเปิดแล้วแหละบ่ายโมงก็คงปิด แต่อีกอันนึงที่อร่อยคือโดนัท
อืม
อันเล็กๆเราเคยชอบขนาดว่าเราตั้งใจว่าเราจะเอาเข้าไปทำที่เมืองไทยเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลิกล้มความคิดไปไม่รู้เพราะอะไร
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ ต้องเล่านิดหนึ่งนะคะว่าประเทศนี้นะคะกฎเขานะคะก็คือถ้าอยู่ที่กลางแจ้งแบบนี้ไม่ต้องใส่มาสก์ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเข้าไปใน indoor ก็คือที่ในร่มให้ใส่ แต่ว่าอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดูอย่างเงี้ยที่แบบไม่ค่อยได้ใกล้ชิดใครเราก็จะถอดแป๊บหนึ่งโดยเฉพาะจะได้ให้คุณผู้ชมเห็นหน้าสักนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบแออัดหรือว่ามีคนเยอะๆเราก็ใส่เลยอะค่ะก็คืออยากจะเล่าถึงกฎหมายของที่นี่ให้ฟังนะคะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ว่าที่ไหนไปเราก็ต้องเช็คกฎดีๆนะว่าถ้าเราจะไปเที่ยวไหนก็ทำให้ถูกกฎของแต่ละที่ด้วย
เย
สง้สัยนาชาจะอยากกินมากค่ะ
ตื่นเต้นเลยค่ะ
ยังกินไม่ได้นะคะเดี๋ยวโตขึ้นกินนะคะเดี๋ยวปากพองนะคะ ฮะหนูยังกินไม่ได้นะ
หนูยังฟันซี่เดียวค่ะ
ดูน่าสนใจอู้สนใจมากมากเลย อร่อยร้อนมากค่ะ
ร้อนมากแบบควรกินเลยหรือว่าร้อนมากแบบควรรอ1 นาทีหรือครึ่งนาที
เลยนิดนึงมีเด็กอยากกิน มีเด็กอยากกิน
จ้องใหญ่เลยค่ะ
คอยดูนะ
วันนี้พูดตามตรงนะถือว่าคนน้อยมากเพราะว่าเราเลือกมาวันจันทร์
ใช่
คือตอนแรกเราว่างทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยค่ะอากาศก็ดีแต่เราไม่มาเพราะว่าเรารู้เลยว่าโอ้โหคนแน่นมากวันนี้ก็คือสบายมาก
ใช่คือตั้งใจมาวันธรรมดานะคะเพราะว่าถึงแม้ tourist จะไม่ได้ทำงานแต่ว่ามันก็จะมีคนของที่นี่บ้างแหละยังไงซะเราก็คิดว่าวันธรรมดาดีกว่าวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ ใช่ไหมคะนาตาชาคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ลีนะคะกำลังอยู่หน้าร้านโปรดอีกแล้วเป็นช็อกโกแลตร้านโปรดนะคะเพราะว่า
อ่ะ เห็นโปรดทุกร้านเลย
ไม่เดี๋ยวจะเข้าใจเมื่อกี้โดนัทอร่อยจริงใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
จริง
และอันเนี้ยมันโปรดเพราะว่ามันจะมีช็อกโกแลตรูปทรงแปลกๆที่เขาชอบซื้อฝากคนกันนะคะมาถึงนะคะอย่างแรกจะเห็นเลยถูกไหมคะ ช็อกโกแลตเป็นรูปกระดูกหมานี่อันนี้แตกอันนี้ นี่นะคะเป็นรูปกระดูกหมาเผื่อใครจะให้หมานะคะ
มันไม่ใช่ไม่ได้มันเป็น dog treat เลยอ่ะ
dog treat เลย
คือมันไม่ใช่ช็อกโกแลตให้เรากินนะ
ใช่
มันให้หมากิน
มันให้หมาไง
เออ
ช็อกโกแลตให้หมา
ถ้าเราซื้อไปผิดเราคิดว่าเรากินได้นี่คือก็จริงๆก็คงกินได้แหละ
แต่มันก็มีช็อกโกแลตธรรมดาเต็มไปหมดอันนี้เป็นช็อกโกแลตบุหรี่
อ่า
นี่
โดนเซ็นเซอร์ไหมอันนี้ซิก้า
ไม่ ซิก้า
นะฮะ
พวกนี้ก็เหล้าปกติ
โดนเซ็นเซอร์อีกไหม
ไม่โดน
อ๋อเหรอ
พวกนี้นะโอ้โหนี่ชอบพวก brittle ต่างๆที่จะชอบนะคะไม่จำเป็นว่าที่ห้อไหนเป็นคาราเมลเป็นพวกแอปเปิล
นี่
dip นะคะใครมาอเมริกาคงคุ้นชินนะคะมันก็จะเป็นแอปเปิล dip กับคาราเมลแล้วก็ dip กับพวกช็อกโกแลตต่างๆข้างนอก ช็อกโกแลตลูกกอล์ฟ พวกขนมหนอน
โอ้โห
นี่ช็อกโกแลตเป็นรูปพลาสเตอร์นะคะ
ของฮอกวอตส์ด้วยนะฮะอ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์ฮะ
มีแม้กระทั่งขนมกางเกงในเสื้อใน
นี่ด้วย
พาสต้า
พาสต้าปลอดขิก
เฮ้ยอันนี้ไม่พูดแต่ว่าดูเอาเอง
ก็ยังไงก็เหมือนกันไงเวลาอุ้ยกัมมี่บุ๊บน่ากิน
ในตู้ของเขานะจะไม่ได้รูปทรงแปลกอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เคยซื้ออร่อยหมดเลย
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าต้องเลือก
มันดูใหญ่มันไม่น่าอร่อยเลยนะ
ถ้าชอบแบบมีถั่วก็แบบมีถั่วชอบคาราเมลชอบไม่มีถั่วชอบอะไรก็เอาแบบนั้นนะคะเนี่ย จะบอกว่าอะไรรู้ไหมนี่มีน้อยกว่าสมัยเมื่อตอนลีแบบวัยรุ่นนะที่ลีบอกลีชอบมากตอนนั้นมันจะมีช็อกโกแลตเป็นรูปแปลกๆมากกว่านี้เยอะเลยมันจะมีรูปเหงือกรูปอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
รูปเหงือกรูปเหงือกมันคงไม่มีใครอยากกินอ่ะ
อันนี้คือไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆแต่ว่าช็อกโกแลตเยอะมากอยู่ดีของโปรดแต่เด็กก็คืออันนี้นี่เอง Milk Macadamia Turtle นะคะหรือไม่ก็ Dark Macadamia Turtle ถ้า dark ก็หวานน้อยหน่อย
นี่ไงสรุปมี
เจอแล้วเป็นเหงือก
ฟัน
ฟันนู่นหินด้วยหิน
ฟันปลอม
หิน นี่หิน
หินมีเยอะแยะที่เมืองไทยก็มี แต่ฟันปลอมนี่ใครอยากกินอ่ะไม่เข้าใจจริง
ค่ะก็คือพวก magnet ต่างๆนะคะ
นาชาชอบกล้วย นาชาชอบกินกล้วยชอบกินแอปเปิลค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนหม่ามีก็ชอบเบอร์เกอร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โดนัทแล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่ตรงนี้
มีชอบทุกอย่างอะค่ะ
จริงว่ะมันมีชอบทุกอย่าง
ลองเป็นครั้งแรกนะคะ Funnel Fries นะคะเขาบอกว่ามันเหมือน Funnel Cake แต่ว่าทำมาเป็น shape ของ French fry นะคะ ลองร้านนี้เคยลองแล้วเครปอร่อยนะคะใครอยากลองเครปก็ลองได้ อ่ะพี่ฟุกก็มาชิม
อร่อยอ่ะ
อันนี้ของเรานะคะ
คือมันทอดสดๆเลยครับคือ
Funnel Fries
fennel คือปกติเราจะเคยได้ยิน funnel cake ซึ่งผมยังไม่รู้เลยนะไอ้จริงๆแล้ว fennel คืออะไรมันคือผักชนิดหนึ่งอ่ะใช่ไหมน้องลี
ไม่รู้เลยพูดตรงๆรู้แต่ขนม
อ้าว
Funnel Cake มันดังมากอ่ะ
มันชอบอยู่ใน theme park หรือที่เที่ยวแบบประมาณเนี้ย แล้วที่เนี้ยเขามาทำเป็น fennel fry ซึ่งทอดสดๆอร่อยมาก
อืมจริงค่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยว่ะมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ นิดๆกรอบๆ
พิธีกรของเราอยากชิมอ่ะ ชิมไม่ได้อะค่ะชิมไม่ได้อะค่ะ ไม่ได้ค่ะพ่อ ชอบแกล้งหนู
คืออะไร
เอ้ย
คืออะไรนะไม่รู้จักรู้จักแต่ช้อนนะคะแต่เข้าปากแต่ช้อนค่ะ
<laughs> มาถึงตรงที่แม่แม่ชอบมากอีกแล้ว
แม่แม่ชอบทุกส่วน
นะแม่แม่พาดูค่ะ นี่นะคะ ม้าหมุนนะคะ ของโปรดตลอดกาลของลีเอง ก็จะมีที่นี่นะคะ น่ารักมากอุ้ยน่าจะสนใจเลย เป็นคนที่ถ้าได้ยินเสียงเพลงนะจะต้องเต้น นี่ขนาดตื่นคนอยู่นะ แอบเต้นดูนะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
พาพิธีกรไปดูวิว San Francisco โกลเด้นเกตกับอัลคาทราสกันค่ะ สะพานโกลเด้นเกตเต็มๆเลยนะคะ อันนั้นนะคะ
ถ้าถ่ายตรงนี้ก็จะเห็นทั้งโกลเด้นเกตและอัลคาทราส
ตรงนี้ก็จะเป็นอัลคาทราสนะคะ มีนกด้วยมีนกมีนก
ถ่ายตรงนี้เห็นครบเลยไหมแม่
มีนก มีนก พี่นกหวานนาตาชา ง่วงเลยค่ะ นะคะ เรากำลังจะถึงสัตว์ที่บอกว่าจะพามาแล้วนะคะ นั่นก็คือ นาตาชาเห็นแมวน้ำครั้งแรกในชีวิตนะคะ แบบธรรมชาติด้วยนะ นี่เขาไม่ได้เลี้ยงนะ ใกล้ชิดนะคะ หลายตัวเลยเนี่ย อุ้ย
นาตาชา นาตาชาดูอุ๋งอยู่
เอ้ยสาย เอ้ยสายอุ้ย
นาตาชาฉี่หรือเปล่าลูก
จ๊ะเอ๋มีเด็กตื่นนอนแล้วค่ะ เมื่อกี้น้องนาตาชางีบไปนะคะ นาตาชาจะพาหนีเที่ยวต่อไหมคะ
เอ้ยน่ารักจังเลย
ฮะ
ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกคนด้วยที่เราจะพูดอยู่คำเดียว น่ารักจังเลยอย่างเงี้ย daddy หลงลูกมากอ่ะ daddy เข้าใจนะ
อีกได้เลยคะอีกได้เลยคะ อีกได้เลยคะอยากเที่ยวต่อแล้วใช่ไหมคะ
เอ้ ยน่ารัก
อยากเที่ยวต่อแล้วใช่ไหมคะ หอมแม่แม่ยังหอมแม่แม่ยัง
เราจะพาเบบีนาตาชาไปอควาเรียม
อ้ายโดนขโมยแว่นแล้ว
ไป
เอ้ยเอ้ยสนใจแต่แว่นดูวิวบ้างสิคะ เราดูวิวสิ
ชา เบบีนาตาชาของ daddy น่ารักจังเลย
เขาอยากได้แว่น daddy
เดี๋ยวเลยให้ซะเลย
จริงๆมีแว่นเป็นของตัวเองนะคะ
ดูสิ อุ้ย
โอ้โห
นี่มัน daddy นี่นะ
เอ้ย
ขโมยแว่น daddy เหรอโจรขโมยแว่นของ daddy เหรอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ โอ้จะเอาให้ได้เลยเหรอคะ
ขโมยแม่ไม่สำเร็จ
โอ้ย daddy ต้องยอมใช่ไหมเนี่ย3คนนะครับก็93เหรียญคือคนละประมาณ30เหรียญครับ ส่วน baby เนี่ยฟรี baby ไป ไหนก็ฟรีหมดเลยค่ะ
Hello baby. Yeah.
baby ไม่เคยมีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ I sign okay Thank you
Thank you.
ครับตอนนี้เราอยู่ในที่ indoor แล้วนะฮะก็คือขออนุญาตใส่แมสนะครับแล้วก็อันนี้คืออควาเรียมซึ่งอยู่ตรง Pier39 เลยนะครับที่นี่เนี่ยใน San Francisco เนี่ยมีอีกที่ด้วยนะฮะที่คนละแบบแต่อันเนี้ยมันเหมือนมีแบบ walkway คือเดินเข้าไป ก็คือเป็นอควาเรียมเลยเดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆดีกว่าครับว่าที่นี่เนี่ยน่ามาไหมแต่ยังไงก็ตามนะมี baby มีเด็ก มาได้อยู่แล้วพวกเนี้ยดี
ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวหนูจะได้เห็นอควาเรียมครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ปกติหนูเห็นอควาเรียมคือที่บ้านเรามีตู้ปลาเล็กๆ
อะไร อันนี้อควาเรียมจริงๆนะคะ
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ปลาที่เป็นโอ้โหแบบนี้นะอาจารย์ดูสิ
โอ้
เลยค่ะ
โหดูตานาตาชา
ปลาใหญ่เยอะมากเลยนะคะ
โอ้นาตาชาตกใจมากเลย โอ้ โอ้
อันนี้คือปลา
โอ้ยจริงเหรอ
จริงมันคือปลาซาดีนไง
อ๋อ
ก็คืออยู่ในกระป๋อง
นี่นะคะ
ไม่พูดเล่นนะเนี่ย
จริงด้วย
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะใหญ่กว่าที่บ้านเราเยอะเลยค่ะปกติที่บ้านเราปลาหางนกยูงตัวกระจิ๋วเดียว
โอ้ โอ
นี่
้
โอ้โหมีปลาไหลด้วยนะชาแล้วก็มีกุ้งมังกรด้วยค่ะ
ว้าว
ปลาไหลก็หายใจข้างๆด้วยเห็นไหม เขามีเหงือกข้างๆนะ เขาเรียกว่าปลาการ์ตูนนะคะ
เอ้ย
เดี๋ยววันหลังนี้จะเปิดนีโม่ให้ดูนะคะ เป็นการ์ตูนนะคะ โอ้โห
เอ้ย
โอ้ว้าว โอ้โห shark baby shark
<laughs>
ที่มันเป็นแบบเล็กๆเนี่ยมันคือ krill ที่เหมือนกับพวกแพลงก์ตอนทั้งหลาย ปลาเนี่ยเขากินแบบเนี้ย ปลาเล็กๆจะกินอย่างนี้เสร็จปุ๊บปลาใหญ่ก็จะกินปลาใหญ่ๆ ที่ตัวกลางๆอย่างนี้นะคะ
พิธีกรตื่นค่ะชอบมากค่ะ กระเป๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าค่ะ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลยเบบีนาตาชาหอม kiss kiss daddy ขอบคุณ daddy แหละครับ
อยู่ๆก็ยิ้มแล้วก็หันไป kiss ไหนไหน kiss ใหม่ได้ไหมคะขอบคุณที่พามาดูปลาใช่ไหมคะ
Kiss kiss daddy ได้ไหม
นี่ไงจะ kiss ละ
ดึงมาออกไป kiss แล้ว
เออ เอ้ยอุ้ย
แบบนี้เหรอ
กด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 เอ้ยตื่นเต้นตื่นเอ้ยยิ้มทักทายใหญ่เลย เอ้ย โอ้โหยิ้มใหญ่เลย
มันสวยมากเลยอ่ะแล้วที่มันสวยและสนุกมาก
โอ้โห บิด
จนนาตาชาถุงเท้าหลุดไปข้างหนึ่งแล้ว หายไปไหนไม่รู้เนี่ย
หายไปแล้ว
กระต่ายน้อยหายไปข้างหนึ่งเหลือแต่
กระต่ายน้อยเหลือแต่เต่าทอง
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
คือ
ยคึกคึกสิ
ตื่นเต้น เห็นได้เลย
ด้านนู้นก็มีนะโอ้ด้านนี้ก็มีนะคะ
อันนี้เหมือนแมงกะพรุนแบบที่มันแบบแมงกะพรุนไฟอ่ะ
อุ้ ย
เคยเห็นเลยอ่ะ
อันนี้สวยมาก
แมงกะพรุนพันธุ์นี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ สวยอ่ะอันนี้คือถ้าเกิดเอามาทำเป็นแบบอาหารแล้วไปอยู่ในจานมิชลินสตาร์อะไรเนี้ย คือสวยอ่ะ สีสวยมากเลยอ่ะแบบแล้วมันดูแบบไม่เห็นทุกอย่างมันอยากกินหมดเลยอ่ะ
แย่ละหิวหรือเปล่าคะ
แย่ละ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับชั้นนี้ก็คือมันจะมี2ชั้นด้วยกันเข้าชั้น3ลงไปชั้น1แล้วก็กลับขึ้นมาชั้น3ใหม่ทางออกคนละทางกันนะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเราแบบมันเป็นแบบที่เราเอามือไปจับได้นะครับ นี่ไงเขาบอกว่าพวกนี้เราสามารถแตะได้นะครับก็คือสติงเรย์ให้แตะข้างๆ เขาบอกว่าสามารถแตะบนนี้ได้ครับ
ไอเต่าโอ้ยเด็กชอบมาก
พี่เต่านี่เขาต้องอาศัยอยู่บนบกด้วยแล้วก็ในน้ำด้วยนะฮะดังนั้นเขาเลยมีที่ให้พี่เต่าเกาะ นะคะนาตาชารู้จักพี่เต่าไหมคะเนี่ยอุ้ยพี่เต่ากำลังมาหานาตาชาดูสิพี่เต่ากำลังคลานมาหานาตาชาค่ะนาตาชาก็ตื่นเต้นตลอดทุกอย่างครับตอนนี้ไม่เคยเห็นอะไรเลยนะคะสิ่งเหล่านี้ครั้งแรก กระรอก โอ้เขามาหาพี่นาตาชาเปล่าโอ้เขาหนีไปไหนโอ้กระโดดไปกระโดดมาโอ้กระโดดนาตาชาเคยเห็นกระรอกไหมคะ เราเคยเห็นกระรอกที่เขาใหญ่นะคะตอนนั้น ที่นี่นะฮะก็ก่อนตอนออกเนี่ยเราสามารถแตะได้เขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังว่าเราต้องแตะตรงไหนนะครับใช้อะไรแตะเช่นที่เนี่ยเขาใช้1นิ้วแตะนะครับประมาณนั้นคือแตะแบบให้เบาๆ ว่างั้นเถอะ มีปลาดาวด้วยนะครับปลิงทะเลเราก็สามารถจับได้เช่นเดียวกันนะครับก็1นิ้วแตะตรงไหนก็ได้ นี่ อุ้ยนิ่มอ่ะ นิ่มมากเลย นิ่มเลยครับโอ้โห อุ้ยนาตาชาอยากลองแตะบ้างเหรอครับ
ถูกไหมคะ
โอ้กี้ได้เหรอคะ
ใครนะคะถ้าเกิดว่ามี baby หรือแม้กระทั่งไม่มี baby นะคะถ้ามีโอกาสมาที่ซานฟรานนะคะและยิ่งถ้ามีโอกาสมาแถว Fisherman Wharf Pier 39 นะคะแวะเข้ามาในนี้นะคะก็มีสัตว์อย่างที่เราเห็นเลยมีปลา มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะลองเข้ามาดูค่ะ ก็จบทริป special หนีเที่ยวกันกับพิธีกรใหม่ตัวน้อยแล้วนะคะคราวหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมรายการหนีเที่ยวกันนะคะ
พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเวลาใหม่ของเรานะฮะ 9 โมงเช้าครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกจ้าครับ เป็นยังไงครับหลงไหมล่ะครับผมนี่แหละหลงสุดๆไปเลย เอาไว้มีโอกาสจะให้เบบีนาตาชานะครับพามาหนีเที่ยวกันอีกนะครับเสาร์หน้าผมและคุณนาตาลีจะพาคุณผู้ชมย้ายเมืองไปที่ซิดนีย์กันวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ เราอยู่ที่ airport ที่เมลเบิร์นกำลังจะไปซิดนีย์ครับเดี๋ยวดูนะมันจะเขียวแบบแล้วแป๊บเดียวแดงเลยที่เนี่ยแปลกมากของจริงนี่เราอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเราอยู่ในนี้เนี่ย
เราเดินอยู่บนซิดนีย์ หวานไหมพี่ฟุ๊ก หวานไหม
โห
มัน
เราก็อยู่บนเฟอร์รี่เรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่า Ferry to the famous Manly Beach